อ่าวันนี้คราวนี้เราจะมาพับงานยาวนะครับผม อันนี้เราก็เซตค่าไปหมดแล้วนะฮะ ว่าพับกี่องศานะครับ ความยาวเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง เอช เอ็ม นะครับผม ตัวนี้นะครับพับงานยาวยังไงก็ไม่เอียงไม่บิดนะครับ เพราะเรามีตัวชดเชยตรงแนวกลางนะครับ ว่าเรานี่เราพับมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองวัดองศานะครับ ว่าได้เก้าสิบหรือเปล่า เดี๋ยวน้องจะลองวัดองศานะครับผมได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เราอาจจะปรับตั้งค่าได้นะครับผมเราจะวัดตลอดเลยแนวนะฮะ ถ้าเกิดยังไม่ได้องศาเก้าสิบนะครับ ก็จะมาปรับค่าใหม่นะครับผม ทำให้ได้นะฮะ โอเคเราก็จะซ้ำให้นะครับผม ซ้ำจนกว่าจะได้เก้าสิบองศา นะครับ งานที่ออกไปจากสตาร์จะต้องได้เก้าสิบองศานะครับ ถ้าเกิดพับเก้าสิบก็ต้องได้ฉากนะครับ ตัวนี้งานยาวนะครับผมสามเมตร แต่รับรองไม่มีแอ่นนะครับผม ด้วยเทคโนโลยีของเครื่องนะฮะ มันจะชดเชยการแอ่นให้ได้นะครับผม แล้วก็ยิ่งเป็นเครื่องของอามาดะแล้วนะครับ ยิ่งเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐาน พับออกมาก็จะเป๊ะนะฮะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องเซตค่าอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นแรกเราจะต้องรีบเราต้องเราต้องวัดค่าก่อนนะครับ วัดให้มันได้พอพอชิ้นต่อไปมันจะได้ตลอด ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาตรงนี้เหรอครับ ตรงนี้อ่อนอ่อนไปเหรอ โอเคนะครับ อ่อนไปเรายังไม่ให้ผ่านนะฮะ ถ้าอ่อนไปต้องทำยังไงครับ
ปรับตรงนี้ออก
อ๋อ ปรับปรับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่นี่ออก
โอเค เอาให้จนผ่านนะครับ งานออกมานะครับผมต้องได้ฉากตลอดแนวนะครับ เราจะต้องไล่เช็คนะครับผม อันนี้เป็นชิ้นแรกนะ ชิ้นแรกจะช้าหน่อยนะครับ พอเราปรับทุกอย่างนะครับ ให้มันได้ขนาดแล้ว ให้ได้ฉากแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะ ไม่มีปัญหาครับ อันนี้เราก็ทำการปรับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับผมว่าทุกแนวตรงนี้นะครับจะฉาก นะครับ ไม่แอ่น นะครับ ฉากและไม่แอ่น งานที่ได้จากเราไปนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ การพับยังไงต้องได้ฉากนะครับ ตัวนี้จะเป็น stopper นะครับ คอยกันไว้นะครับผม ตอนที่เราเซตค่านี้เป็นระบบ cnc เดี๋ยวอันนี้เข้าลองอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เอามา test เลยนะครับผม test ตัวใหม่เลย นะครับ ว่าได้ค่าไหมนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องไม่ให้มี มีจุดเลยนะครับ จุดที่แสงลอดได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องปรับนะฮะ โอเค อีกนิดเดียว นะครับ พยายาม อันนี้เราจะต้องดันให้ชน stopper ทั้งสองด้านเนาะ คราวนี้แหละ อ่า มั่นใจว่าได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวตัวที่อันนี้ตัวเก่าที่เราก็จะซ้ำอีกรอบหนึ่ง พอได้แล้วทีก็ไล่ยาวเลยครับ ยิงยาวไปเลย